พวกเราทุกคนครับ มาดูนโยบายผักส้มนะครับ รวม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 หมดเลยครับ คลิปนี้นานหน่อยนะครับ ดูเสร็จแล้ว ผมอยากฟังความคิดเห็นจากเพื่อนๆครับ
กองทัพอันนี้อย่ามาบิดเบือนกันไม่ได้
แล้วทำไมถึงมาเสียงดังหาทางออกกันได้ไหมบ้านเราเหมือนกันกันใช่ไหม
เปิดได้ครับใครจำไม่ได้นะครับลองเปิดดูนะครับผมท้านะครับ
ยกเลิกเกณฑ์ทหารครับ
Yes.
แก้112ครับ
Yes.
ศาสนาประจำชาติครับ
No. ผมไม่เชื่อว่าการกราบไหว้บูชาจะนำมาซึ่งความสำเร็จในการพัฒนา
ไหว้ทำไมล่ะไม่มีประโยชน์เอาสติกลับมา
นี้ประเทศไทยไม่มีภัยคุกคามที่ใกล้ตัว
มองยังไงก็มองว่าเขมรยังมีเจตนาที่จะทำร้ายทหารไทยเขาต้องการที่จะรักษาพื้นที่
ดังนั้นเราลดทหารลงได้ลดจำนวนทหารลงได้
ยกเลิกการเกณฑ์ทหาร
และเมื่อลดจำนวนทหารลงแล้ว
หลักฐานชิ้นสำคัญที่สุดในข้อขัดแย้งไทยกัมพูชาอาจไม่ใช่คำพูดของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง แต่มันคือภาพถ่ายจากดาวเทียม ที่โกหกไม่เป็น
สงครามที่ยูเครนก็ชัดมันใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วย ใช้ขีปนาวุธ ระยะไกลที่นำวิถีโดยระบบนำวิถีสมัยใหม่
สุดนักวิเคราะห์อิสระจากต่างประเทศได้ใช้เทคโนโลยีดาวเทียมติดตามการเคลื่อนไหวของทั้งสองฝ่ายย้อนหลังไปหลายเดือน และนี่คือ3หลักฐานที่พวกเขาค้นพบ หลักฐานชิ้นที่ 1 การเสริมกำลังรบ ภาพถ่ายยืนยันว่าหลายเดือนก่อนเกิดการปะทะใหญ่ฝ่ายกัมพูชาได้เริ่มเคลื่อนย้ายยุทโธปกรณ์หนักเข้าสู่พื้นที่ก่อน ทั้งรถถัง T-55 กว่า 30 คันและเครื่องยิงจรวด BM-21 ถูกนำมาประจำการประชิดชายแดนอย่างมีนัยสำคัญ หลักฐานชิ้นที่ 2 การเตรียมพื้นที่ ดาวเทียมยังตรวจพบการก่อสร้างถนนทางยุทธวิธีและการขุดสนามเพลาในหลายจุดยุทธศาสตร์ของฝั่งกัมพูชาซึ่งเป็นการเตรียมพื้นที่สำหรับการรบอย่างเป็นระบบ หลักฐานชิ้นที่ 3 การวางกับระเบิด และที่ชัดเจนที่สุด คือภาพที่แสดงให้เห็นว่าฝ่ายกัมพูชาได้เริ่มวางกับระเบิดต่อต้านบุคคลในพื้นที่ชายแดน ตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม ซึ่งเกิดขึ้นก่อนที่จะเป็นชนวนเหตุให้ทหารไทยได้รับบาดเจ็บเสียอีก บทสรุปจากหลักฐาน เมื่อนำข้อมูลทั้งหมดมาประกอบกัน แม้จะยังคงเถียงกันว่าใครเป็นผู้ยิงนัดแรก แต่หลักฐานที่บิดเบือนไม่ได้จากอวกาศได้ชี้ชัดแล้วว่า ฝ่ายกัมพูชาคือผู้ที่เตรียมการและยกระดับความตึงเครียดจนนำไปสู่การปะทะรุนแรงในครั้งนี้มาตั้งแต่ต้น และนี่คือพลังของเทคโนโลยีในสงครามยุคใหม่ ที่สามารถเปิดโปงความจริงและเป็นพยานปากเอกที่ช่วยให้ชาวโลกได้เห็นว่า ใครกันแน่ที่เป็นฝ่ายเริ่มต้นเกมนี้
การรบเก่าที่จะต้องใช้พลทหารเป็นจำนวนมากมันหมดยุคไปแล้ว ทุกฝ่ายโจมตีเราจนสังคมเชื่อไปเป็นอย่างนั้นใช่ไหมครับ
เทคนิคที่เขาใช้อย่างแรกก็คือมีหน้าม้า เมื่อกี้มองตามผมใช่ไหมครับ
ชี้นำ
คล้อยตาม เป็นเทคนิคของเขาต้องเอ๊ะได้แล้ว
ไม่มีครับที่บอกว่า มาร่วมรัฐบาลกันเถอะมาแก้112ด้วยกันใครไม่แก้112ร่วมกับฉันร่วมรัฐบาลไม่ได้ไม่มีครับ
ไปด่าทหารไปด่ากองทัพทำไมและยังจะบอกอีกว่าอย่าไปเชื่อทุกอย่างที่ออกมาจากกองทัพในภาวะที่ทหารเนี่ยเขากำลังทำสงครามกับกัมพูชาอยู่เนี่ยนะ แล้วข้อแรกอย่าเขียนซะสวยหรูเลยทหารโอ้โหสละชีพตอนแรกทำไมคุณไม่ให้กำลังใจทหารแบบนี้ นะ ไปด่าเขาทำไม ไปด่าทหารไปด่ากองทัพทำไม